สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการทำเมาส์เคอร์เซอร์นะครับ ที่เป็นแบบของเราเองหรือว่าเป็นเมาส์เคอร์เซอร์ตามที่เราต้องการนะครับ ในโปรแกรม Construct ทู ว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะสร้าง Object รูปภาพเมาส์ที่เราจะทำเองขึ้นมาก่อนนะครับ โดยการคลิกเมาส์ขวา Insert New Object นะครับ เลือกไปที่ Sprite นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า Cursor นะครับ จากนั้นกดปุ่ม Insert นะครับ แล้วก็คลิกลงไปที่หน้าจอหนึ่งครั้ง นำเข้ามานะครับนำภาพเข้ามานะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ เป็นภาพ cursor นะครับ ทีนี้ในส่วนของภาพนี้นะครับ เราจะต้องมากำหนดจุด registration point นะครับ ให้ไปอยู่ตรงปลายเมาส์นะครับ วิธีการก็คือนะครับ คลิกที่เมนู Set Original and Image Point ตรงนี้นะครับ คลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมาที่หน้านี้ จากนั้นเมาส์เราเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วเอาเครื่องหมายบวก คลิกลงตรงปลายเมาส์ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นสัญลักษณ์หรือว่าเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายบวกอยู่ตรงปลายลูกศร หรือว่าปลายแหลมของรูปนี้พอดีนะครับ นี่คือจุดที่เราจะต้องมากำหนดให้กับเคอร์เซอร์เมาส์ในภาพของเรานะครับ เมื่อเรากำหนดจุดนี้แล้วนะครับ Original Point แล้วแล้วก็ปิดได้เลยนะครับอ่าเราก็จะได้ภาพนี้มา เสร็จแล้วก็ปรับย่อขยายตามที่เราพอใจนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราได้ภาพนี้มาแล้วนะครับ เราก็จะต้องทำการนำเข้า Object Mouse ก่อนนะครับ คลิกขวา Insert New Object นะครับ แล้วก็มาเลือก Input Mouse กดปุ่ม Insert เข้ามาในโปรเจกต์ของเรานะครับ เมื่อเราได้เมาส์เข้ามาในโปรเจกต์แล้ว ทีนี้เราก็จะไปกำหนด Event Sheet กันนะครับ ไปที่ Add Event นะครับ ไปที่ System Next จากนั้นนะครับเลือก Everything Done ไปที่ Add Action แล้วก็เลือกนะครับ Mouse Next Set Cursor from Sprite นะครับ เลือกตัวนี้ กดปุ่ม Next จากนั้นไป Click to Choose นะครับ คลิกตรงนี้ขึ้นมา แล้วไปเลือกภาพ Cursor Mouse ของเรานะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ แล้วก็ Done จากนั้น Add Action ขึ้นมาอีก ไปที่ Cursor คือรูปนี้นะครับ Next จากนั้นไปที่คำสั่ง set position นะครับ set position next ตรง x นี้ลบศูนย์ออกนะครับ แล้วพิมพ์ตัว m ลงไปนะครับ ก็จะเห็นรูปเมาส์ขึ้นมานะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่เมาส์นะครับ พิมพ์จุด x ลงไปนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ x ตรงนี้ได้เลย y ก็เช่นเดียวกันครับ ลบศูนย์ออกนะครับ พิมพ์ m ลงไปแล้วก็ดับเบิลคลิกที่คำว่าเมาส์ พิมพ์จุดลงไปแล้วดับเบิลคลิกตรงคำว่า y นั่นเองครับ จากนั้นคลิกที่ Done ทีนี้นะครับ เราจะมารันทดสอบดูนะครับ Run Layout เมื่อ Run Layout นะครับ เราจะเห็นว่าเมาส์ของเรานะครับ ก็สามารถที่จะขยับได้นะครับ แต่เราจะเห็นนะครับเคอร์เซอร์ลูกศรยังตามกันไปอยู่กับภาพเมาส์ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ กลับมาที่ Event Sheet อีกครั้งหนึ่ง Add Action ขึ้นมา ไปที่เมาส์กด Next นะครับ แล้วก็มาที่ Set Cursor Style นะครับ Next แล้วเลือก Cursor Style นี้ให้เป็น None นะครับ ที่อยู่ล่างสุดเลย คลิกที่ Done อ่าทีนี้เราจะรันอีกครั้งหนึ่งครับอ่าสังเกตว่าทีนี้นะครับลูกศรหายไปแล้วนะครับ เหลือแต่ภาพเมาส์เคอร์เซอร์ของเราที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับเราลองคลิกดูนะครับอ่าเงี้ยปุ่มก็ทำงานนะครับ คลิกให้ปุ่มทำงานได้แล้วนะครับ นี่คือนะครับตัวอย่างหรือว่าวิธีการนะครับทำเมาส์หรือว่าทำเคอร์เซอร์ขึ้นใช้เองนะครับ ให้ทำงานโดยใช้คำสั่งใน Event Sheet นะครับสามบรรทัดแค่นี้นะครับ ไปลองทำกันดู พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ